ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่าย LineMan ครับ ช่วงปลายปีนะครับเนี่ยตั้งแต่ผมเห็นแอปผมเห็นโปรโมชั่นมันเด้งมาครับประมาณวันที่ ยี่สิบหกนะครับถึง สามสิบเอ็ด เนี่ย เขาจะมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมี GIFT ครับ Gift หนึ่งร้อยห้าสิบ สั่ง สามร้อย ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Gift ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสั่งร้อยลดห้าสิบใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่าเผลอไปใช้สองอย่างนะถ้าใช้อันไหนอันหนึ่งแล้วอีกอันใช้ไม่ได้นะครับวันนี้สนใจสั่งร้านนี้ครับร้านชื่อว่าป้าช่วยอาหารตามสั่งร้านอาหารอิสลามฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านนี้นะครับอยู่ซอยอ่อนนุชสามสิบเก้าซอยอนามัยนะครับอยู่ตรงสามแยกผมถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ เพราะว่าอันนี้สั่งไรเดอร์มาส่งแต่ผมเคยเห็นร้านนี้อยู่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงสามแยกที่จะเลี้ยวตัดไปที่เป็นซอยพัฒนาการได้ครับที่ผ่านตรงหมู่บ้านตรงนั้นนะนะครับ นะฮะอนุสามเก้านะครับอนุสามเก้าอืม สิ่งที่เราสนใจครับอาหารเขาก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับผัดฉ่าทะเลหกสิบบาทนะครับกะเพราหน่อไม้เนื้อหกสิบห้า เราใส่เราใส่ไข่ด้วยเนาะ อ่าข้าวผัดต้มยำรวมหกสิบบาทครับผัดพริกแกงเขียวหวานก็ ห้าสิบห้าบาทเองอ่ะนะครับเห็นไหมครับราคาเราจ่ายสามร้อยค่าส่งยี่สิบสองมีปรับลดค่าส่ง นะครับยี่สิบบาทแล้วก็ ใช้โปรโมชั่นกิฟต์หนึ่งร้อยห้าสิบเหลือจ่ายเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอาหารที่เราได้มาเป็นอย่างไรนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราเริ่มกันที่ผัดฉ่าทะเลนะครับ อืม กล่องเนี่ยครับเขามีให้เลือกครับใส่กล่องแยกหรือราดเลยเราไว้กินหลายมื้อครับใส่กล่องแยกมา ผัดฉ่าทะเลนะครับก็มีหอยมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับ อืม ถือว่าโอเคอยู่เนาะ อาจจะน้อยไปนิดนึงกับข้าวไหมน้อยไหมอ่ะดูสิครับนี่ นะผัดชาผัดชาใส่ถั่วด้วยเหรอ อืมเนาะพริกไทยอ่อนไม่เห็นมีเลยนะครับนี่คือผัดฉ่าทะเลนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับส่วนอันนี้ คืออ่ากะเพราหน่อไม้เนื้อครับกะเพราหน่อไม้เนื้อไข่ดาว พอยอดไม่ถึงไงเราต้องเพิ่มไข่ดาว add on เป็นสิบบาทให้ยอดถึงสามร้อย รสชาติเขาดีนะครับผมเอาชมชิมแล้วนะครับ ชิมและอาหารเขารสชาติดีทีเดียวนะครับถือว่าใช้ได้เลยสั่งเผ็ดได้เผ็ดนะครับได้ดังใจดีจังเลยครับ นี่ครับสำหรับเนื้อก็ไม่ได้เหนียวนะครับเนื้อไม่เหนียวเท่าไม่เหนียวนะครับถือว่าโอเคเลยข้าวผัดต้มยำครับข้าวผัดต้มยำ รวมรวมครับคือต้มยำทะเลนะครับผมนึกว่าเขาจะรวมเนื้อหนังมังสาอะไรมาด้วย มันข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวดีนะครับข้าวเรียงเม็ดสวยเลยอ่ะ ผัดมารสชาติดีครับจัดจ้านดีสั่งเผ็ดได้เผ็ดสั่งจัดจ้านได้จัดจ้านนะครับมีมะนาวให้ด้วย ถือว่าดีทีเดียวนะครับปลาหมึกเป็นปลาหมึกสดนะครับไม่ใช่หมึกแช่แข็งนะครับกุ้งสดไม่ใช่กุ้งแช่แข็งถือว่าดีนะครับข้าวผัดต้มยำร้านนี้โอเคมากเลยนะครับอร่อยโอเคเลยผมชิมชิมไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้คือ ผัดเขียวหวานเนื้อราดข้าวนะครับ รสชาติดีนะครับ รสชาติเขาดีทีเดียวนะครับ ชิมไปแล้วนะครับ ชิมไปแล้วแอบชิมชิมเนี่ยฮะถือว่าดีทีนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ร้านนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองนะครับ คุณผู้ชมพิจารณาดูนะครับ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับห้าสิบห้าบาท เพิ่มไข่สิบบาท อันนี้หกอันนี้อะไรหกสิบบาท อันนี้หกสิบบาท อันนี้ห้าสิบห้าบาท แต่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 ราคาเต็มเราไม่ซื้อครับ เราซื้อเพราะมีโปรโมชั่น เพราะผมเป็นคนชอบทำอาหารเนี่ยอาหารทำเองได้ครับ แต่ถ้ามีโปรโมชั่นเออคุ้มอยู่กว่าทำเองครับ พิจารณาดูครับขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามรับชม Rider Review ร้านไหนดีเราก็อวย ร้านไหนห่วยเราก็ด่า เพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง ขอบคุณสวัสดีที่ติดตามรับชมครับ